ลูกเนาะ
ครับปู่
กับมือเก็บเป็นเอ็นอุ้มเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ สำหรับปู่ตาว่าเป็นงั้น เหาะเหินเดินอากาศได้ ไม่มีปัญหาไม่มีเก็บไม่มีไข้ บ่มีโจร เนาะ
ครับ
มันเป็นจังค่ะแต่ว่าเนื้อกายยาเพราะไม้คู่กับมือเป็นมือปัวเดระพอปีนึงเป็นเทื่อนึงว่าค่ะ ไม่เป็นไรพ่อรักถุงรักษาจังเราแต่เช่าดอกเป็นด้ามมือก็ทำทาคือหอดพ่อหลายสอง
<laughs>
เพราะแต่คือเขียนอีพอว่าค่ะคือจังไรบาทว่าค่ะ แม่คู่บอทาบา ภาษาอ่านคือเนาะ
ครับปู่
เดี๋ยวก็เช่าหรอกผ้าพอเบารู้ก็คือกับว่าอ่านนะ
ครับ
จังว่ากับช่วงกับเช่าเนาะลูกเนาะ
ครับ
สังขารของมนุษย์มันเป็นจังคือ มีเกิดแก่เจ็บตายวายคือว่า ไม่เกิดแล้วก็ไม่แก่ แล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ตายเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
นี่แหละเป็นยังเพิ่นจะพาเฮ็ดบุญทางบุญทางกุศล เวลาเราไม่เหลือมากนะลูกนะ เฮ็ดไว้ ทางสะสมบุญไว้เพื่อพบพุ่มภายหน้าเฮาตายไป เฮาถือว่าได้คิดหนักว่าตายแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน คิดหนัก ตายแล้วจะกูจะไปอยู่ไหนว่าค่ะ มูลมั่งสังขนาหาไว้ก็เอาไปนั่งบ่ได้นะลูกเนาะ
ครับปู่
ในเมื่อชาตินี้พ่อมือกินมือไข่มือข้าน เฮากับหูจักแยกแยะพิษชอบตัวดีแล้วลูกเด้อชีวิตเราจะรุ่งเรืองได้ให้รู้จักคุณคน ให้หูจักคุณครูบาอาจารย์หูจักคุณพ่อคุณแม่พี่จังบอกแกเข้าหมอนะลูกนะลูกเด้อ
สาธุปู่
เฮ็ดทางสะสมบุญไป คนคือมือนี่จิตใจ จิตใจอ่ำมันหิได้ว่ามันธรรมดา
ครับปู่
ขาดนรกคอกงาม ให้ลูกร้านเป็นไปไปน้ำม่าน ม่านกอมประสาทเข้าไปก็ไปน้ำเขาถึงได้บ่รับบ่ดีก็ไปน้ำเขา ขาพ่อตีแม่ขาร่านฟันแท่ง พ่อแม่สอนบ่เอา ลุกจบกับลูกคุกตะร่าง ตกนรกมกใหม่แต่ว่าท่านตายนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้น ระมัดระวังการใช้ชีวิตอย่าประมาทเด็ดขาดการใช้ชีวิตที่เดินไปเชื่อรักกล่าว ให้พินิจพิจารณานะลูกนะ ให้คุณจักแยกแยะพิจารณาชั่วดีคือการกับเดินการพนันเดินเร็วคือกัน ให้ลูกร้านพินิจพิจารณาเบิ่ง อันใดควรบ่ควรอันใดควร จะเริ่มหรืออะไรไม่ควรจะเริ่ม ดูที่ดุลพินิจของลูกของร้าน เลขเบอร์ก็จะไปคือร้าย เข้าใจบ่
จ้า
ครับปู่
คือร้ายมันก็เป็นทุกข์งามมันบ่ถือ เอาร้านสองร้านก็พอ
โอ้สาธุสาธุ
จ้า
แล้วไปหาคือร้ายแม่ว่าอึ้งนั่งหนักเนาะ
ปู่
คือจังเขียยืมคือกันแล้วไปหาเรื่องเลขเรื่องเบอร์ขั้นบ่จำเป็น
ครับปู่
ขั้นจำเป็นก็คือเอารถชิปเก่า
<laughs> เอาสาธุปู่
หาว่ามือข้างออกข้างแก่มันว่าหมายความว่าไม่เงินจ่ายงวดโลกได้แต่เหมือนว่าทางผู้ใดก็ได้ เขาถือว่ายืดไปเรื่อยพอเฮ็ดจังไรว่าคือหนึ่งว่าทางว่า ยืดก็ให้เขายืดทันตัว แม่งบอกข้างห้างบ่มีเงินจ่าย
ครับปู่
ยืดบ่ได้พอยืดบ่ได้ ยืดบ่ได้เคยพอเฮ็ดจังไรพอบอกเลขแค่สองตัวก็ได้หรอกว่าค่ะ ขั้นบอกว่าสองตัวเลยเขาบ่ยืดแม่งบ่ลูก
จ้าปู
ครับปู่
เขาบ่ยืดโลกแม่งบ่
ครับ
บ่ยึดจ้าปู
แต่ว่าบอกให้ถือนะ
จ้า
ขั้นบอกว่าถือโรคเขาก็เอาไปว่าค่ะ
แม่นค่ะปู
วันที่หนึ่งใช่ไหมลูก
จ้า
วันที่หนึ่งเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผู้ใดกะหนักนะลูกเนาะคืนเดือนเหมือนคืนใจ
จ้า
ทั้งหมวดรถทั้งหมวดบ้านร้ายทิ้งร้ายอย่าง
ครับปู่
คือลูกร้านบุญบานช้างกาวทั้งทางบุญทางกุศลมาเรื่อยๆมาตลอดนะแม่ครู่เธอจังร้ายผู้ขาคือเบิกบุญได้ว่าค่ะ ลูกหลานก็คือมาถูกมางากแท้ขอเพิ่มผ้าบารมีองค์ปู่ที่พระเขาองค์ปู่ตาหุ่นจักว่าเขาพันขาด้วยดอกอีพอเงียบเงียบก็ได้ เงียบก็ได้ว่าค่ะ คือให้เงียบแบบไรล่ะลืม คาดว่าบอกเงียบให้ได้ว่าค่ะว่า เงียบแปลว่าจังไรว่าค่ะ ภาษาไทยไม่รู้จักคำว่าเงียบ
ซ้อๆ
เปยเปยให้หน่อยก็คือนะเปรียบเปย
ครับเปื่อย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 เพราะเป็นแนวทางไหมปู่
เปยเปย
ครับปู่
ภาษาอีสาน เงียบ
<laughs>
ภาษาไทยเปยเปรียบเปย
ครับปู่
เข้าใจว่าภาษาไทย
ครับ
ลูกหลานพอมันมีหลายภาษาเด้อ ภาษาไทยภาษาลาวเนาะ
ครับ
แง้มให้จักหน่อยก็ได้ อาถึงแง้มจักหน่อยเด้อว่ะ วันที่16ผ่านไป บาทนี่เหลือวันที่1วันที่16บอกบักเสียเอกไปรางรถกับบราง
ครับปู่
แต่วันที่1พออนุมัติให้อีนางราคาขาเลย
ครับ
ไปรางรถแล้วลูก
ไปล้างรถ
ค่ะปู่
ไปรางรถปักเบิ้ง รถบักเบิ้งให้พอให้มันได้ขั้นรางบ่ได้กับบ่ได้ แต่ถ้ารางได้ก็ออกนะลูกนะ
ครับปู่
อันนี้คือคำบางแง่งเนาะอยู่เนาะ
คำว่าแย้มเนาะปู่เนาะ <chuckles>
บ่ได้บอกเลยนะบอกให้ไปร่างรถคือนะ
ครับปู่ ครับ
ขั้นบอกเลยนะมันบ่ออกก็ยืม
ครับ
ขั้นแง่มันค่อยรู้
คันแย้มออกรถบ่ปู่
แม่ขั้นแง่ค่อยรู้กันนะว่า ดีคือแบบ
ครับ
แต่ว่ามือแรกพอแต่ว่ามือแรกป้าโช ป้าโชมันเกิดไม่ได้แบบนี้ เอาตาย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 
โทษแล้วบ่ปู่
ตายตายคือไม่ได้ตายเลย
คือตาฮักแท้น้อปู่
เอ้า เอามาคืองานเช่าเธอละ ที่ห้องโดนบ้างเนี่ย มันหนังเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ ว่ามันล้วนแล้วบ่บัง
เพลงรอสายปู่
เอ้า
อืม
อีนั่งเขียว พอรุ่มไม่ราตัว มาจากโมงแล้วมาจากโมงแล้ว3 โมงแล้วบอกคือโมง5 โมงแล้ว โอ้ยข้างมือแรงรู้หรอ
โอ้เพลง
อันมือหยังขายแดงมือหยังขายแดง มือนี่แดงว่าทางขายดีเรื่องพอว่า มือกลุ่มวะ
อืม
กลุ่มจะเอามาแก้คุ้ม มือวะ อ๋อคือแกหน่อยแค่น้อง มันคือเอื้อมบ่ล่ะ เอาพอเหมาพอเหมา เหมากุ้งเหมาหมดเด้อ เอาแต่คืออื้อนั่งเขียว ขายไปกองเท่าไหร่ เหมา กองละ90 บาทว่าใครบักเสือ
อืม90 บาท
90 บาทรถได้ว่า รถได้ว่ารถ91นี่แหม
อืม91
90รถ91เอาอีพอคือว่าบูเถอะว่าค่ะ
<chuckles>
รถจังไรเพิ่มก็หนูว่าค่ะ ยังไงก็ตามพ่อให้91แหม อีนั่งเขียวขาย90 91ได้บ่ได้ว่าทางได้ว่าหุงว่าห่อก็ เอาได้ว่าค่ะ บักเขือไปเอาเรื่องมึงแรงเด้อ
ครับปู่
ไปเอามาเกลือแถมมาผักหอมมาน่ะ ผักแพ้วมันไหม โอ้บักกอกกับมือว่าค่ะ เอาบักกอกนั่งไว้เด้อ เอาบักกอกจะของหน่วยกับพ่อดอกเดี๋ยวเธอให้บักเขือไปเด้อมือแรง โอเคนะ ได้เท่านั้นล่ะ เอารถขั้นไหนมา
อืม
บักเขียเอกเอารถคันไหนไป
6241ปู่
บ่แม่ เอารถเขียยืมไปเนาะ
อืม
โอเคแค่นี้ละ ว่างขาย
ออกงามนะ
เอ้ย
มันจะของพ่อ
คักบ่
โอ้ยปนปู่
คักบ่ยืมคักบ่
คักอยู่ปู่
ได้แล้วพากันไปเด้อบัดนี้เด้อ
ครับปู่
พากันไปเอากบ ห้องกับมือ
กบกับกุ้ง
กบกับกุ้ง
จ้าปู
เอามารวมกันนะลูกนะ
กบกับกุ้งมาร่วมกัน
หายมันได้เอาหายมันได้
เก้าเก้า
เก้ามากเลยค่ะ ให้ลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้คือผูกคือคนเด้อลูกเด้อ
ปูจ๋า
ร่ำร่ำรวยอะไรอีก
<laughs>
น้ำใครละเหมือคือว่า
ย่างจ้ะปู
ยังค่ะปู
เหลือเอเหลียงเลยปู่
ฮะ
เหลือบักหลายเลย
บอก
ครับ
อึ้งนางแตงโมลูกโตบ่เด้อ
ขอสะสมบุญจ้ะปู
ขอให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อลูกเด้อ
ลูกกลับหัวไปซื้อตัวนี้
แล้วก็รวย
กลับหัวไปซื้อตัวนี้
มีอีกบ่
หก
มัน
จ้าปู
หมดยัง
ย่างจ้าปู กลับหัว
อืม
เอฟคือ
โอเค
รวมบุญมากขอให้ลูกหลานมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
เฮงๆแล้วก็รวยๆ
อืม
หมดยัง
ยัง
ย่างมะพร้าวจ้ะปู
คือได้กินอยู่แล้ว
มันกลับหัว
แทบจะใจ แทบคือเก่า
แซ่บคือเก่าบ่ปู่
บักแค่เอกไปเอากุ้งเนาะ
ครับผม
ครับปู่
เก้าคิ้วต่อได้เก้าคิ้วเอก
90ต่อได้ 91
90 ต่อ91
ต่อได้เก้าคิ้วเอก
มื้อแลงแม่นบ่ปู่
กะถึงมือแรงตัวแม่บอก
ครับผม
เอารถเสียยืมไปไปด่วนด่วนไปด่วน
สาธุสาธุปู่
เอาให้ลูกหลานมือโฉกมือรากมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่รอคอยตัวเลขเด็ดๆครับจากปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาช่วงค่ำๆแลงๆครับของวันที่ 22ครับสิงหาคม2565นะครับเนาะอ้าวแอดยิมกะมารวบรัดตัดตอนนะครับเนาะยันบ่ทันครับ เป็นอาหารยามมื้อแลงครับยามมื้อแลงของมื้อนี้แหละครับเอาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปช่วงนี้ก็5โมงกว่าแล้วเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะปู
ครับ ครับ5โมงกว่าๆแล้วปู่ก็จัดให้อย่างด่วนเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดยิมก็เว้าเรื่องอาหารแลงให้พ่อแม่พี่น้องก่อนครับผมเป็นตัวเลขฮานอยครับช่วงค่ำๆไปหาพุ่นละครับดึกๆเดินๆครับเป็นของประเทศเพื่อนบ้านแน่หรือว่าเป็นของ ดาวโจนส์เนี่ยครับก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเป็นเวลาใดเพราะว่าทางช่องก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าปู่ก็ให้แนวทางมาแล้วครับ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับผมอ้าวครับ เอาเป็นของต่างประเทศมื้อนี้ครับปู่เว้าตอนค่ำๆแลงๆนะครับเนาะปู่เว้าขึ้นที่แรกครับก็ปู่ก็ให้ไทยเงินในกระปุกออมสินที่ FC เพิ่นส่งกระปุกออมสินมาให้
ค่ะ
ครับผมตัวเลขถามแอดยิ้มแอดยิ้มไทยถือบ่ว่าในนี่จักบาทครับถามผู้ใดก็บ่มีผู้รู้จักหรอกครับเนาะนอกจากปู่ ครับผมนอกจากปู่นะครับเนาะปู่ก็เลยบอกว่าครับอ่ะ ในกระปุกออมสินมี997บาท ครับผมปู่ก็วังก็บอกวัง4โมงกว่าๆได้แตงโม
ค่ะ
ครับผม ครับก็ฟ้าวไปจับไปหาไว้ได้ครับเด้อครับผม997บาทปู่บอกนะครับเด้อต่างประเทศมื้อนี้ก็นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปครับผมครับ FC สายที่เพิ่นมักเสี่ยงโชคเพิ่นคือจะฮู้จักดี แต่ว่าสิให้ทางช่องบอกว่าเป็นเวลาใดครับก็ทางช่องก็ แล้วแต่ FC จะพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ แล้วก็ปู่บอกว่ายิ้ม เพราะว่า สิ้นเดือนมา ลูกหลานก็สิยากนำค่ารถค่าลางวดรถงวดลาหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆว่าเป็นค่าฟืนค่าไฟครับมันก็หลายสิ่งหลายอย่างปู่ก็เลยบอกแอดยิมไปซื้อตัวเดียวโคโล19แม่แตงโม
ค่ะ
ครับ19 19ตัวเดียวโคโล
ค่ะ
ครับกับพิจารณาเบิ่งครับเด้ออาจจะเป็นฮานอยมื้อนี้ก็ได้ครับรอบค่ำๆแลงๆหรือว่าช่วงของต่างประเทศรอบ 2 ทุ่มครึ่งครับกับพิจารณาดีๆนะครับเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ 19เนาะค่ะก็
ครับ
ให้เผื่อไว้เนาะ9กับ6มันก็เป็นตัวเดียวกันค่ะ
ครับกับพิจารณาเบิ่งครับผมแล้วก็ ปู่ครับโทรหานางเขียวอีกเอาเป็นรอบเอาเป็นฮานอยก่อนครับเป็นขั้นตอนไปนะครับเนาะครับปู่ก็เลยโทรไปซื้อกุ้งกับนางเขียว
อืม
ครับนางเขียวว่ากุ้งโลละ90บาท
ค่ะขายเป็นกล่องเลยยิ้ม
โอ้กวางละ90บาทครับก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อกวางละ90บาท
ค่ะ ปูตาก็ต่ออีกคือเก่าล่ะค่ะ
ครับปู่เลยต่อนางเขียวว่า91บาทได้บ่
ค่ะ
ครับต่อน้ำนางเขียวนางเขียวก็งงเลยครับ เอ้าก็ของว่าสิขายปูกล่องละ90แต่ว่าปู่ต่อขึ้นให้เป็นกล่องละ91บาท
ค่ะ
ปู่ว่ากะสร้างพอที่ ซื้อ91บาท
อืม
ปู่บอกว่าซื้อกินใส่แรง ครับ
91โอ้ก็บ่แน่เด้อค่ะก็อาจสิเป็น911ก็ได้เด้อค่ะ 91ค่ะ
ครับ ครับ กะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับผมกะพิจารณาดีๆ
ค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะบ่แม่นว่าทางช่องออกแล้วจั่งมาเว้าเนาะค่ะ
ครับผม
ให้พิจารณาเอาค่ะ91เนาะค่ะ
ครับปู่บอกว่า นางเขียวห้องกองละ90แต่ว่าปู่ต่อขึ้น91เด้อครับเด้อครับอ่ะมาเป็นของ
ค่ะ
สิ้นเดือน สิ้นเดือนเนาะครับเนาะปู่ก็บอกว่าลูกหลานครับยากสิ้นเดือนมากก็ยากนำค่ารถค่าลาค่า
เอายิ้ม ยิ้มยิ้มยังบ่แล้วเลยทะเบียนค่ะทะเบียนยิ้มเด้
ครับ ครับค่าฟืนค่าไฟครับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับปู่ก็เลยบอกว่า บอก บอกแย้มๆแย้มๆเป็นภาษาอีสานเนาะครับเนาะเป็นแย้มๆครับผมปู่บอก ก็เลยบอกว่ารถคันบักเบน ให้น้องหญิงครับเป็นคนมอบหมายให้น้องหญิงเอาคนรถคันบักเบนไปล้างเด้อครับเด้อ ครับรถทะเบียนคันของบักเบนก็คือ0284เด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นของสิ้นเดือนหรือว่าเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานมื้อแลงก็ได้ครับเป็นของฮานอยหรือว่าเป็นของสปป.ลาวครับประเทศเพื่อนบ้านมื้อแลงก็ได้นะครับเด้อครับผมยาวฮอดมื้ออื่นก็ได้ครับเพราะว่า ตัวเลขปู่ก็วนเวียนอยู่นี่แหละครับ
ค่ะผู้ใดสิไปซื้อกุ้งก็อย่าลืมทะเบียนรถยิ้มเด้อค่ะ
ครับผม กาอย่าลืมครับ0284ครับพี่น้องปู่บอกให้น้องหญิงครับเอารถคันนี้เป็นมอบหมายให้น้องหญิงเอาไปล้างสุดก่อนปู่บอกให้เสียเอกเอาไปล้างเนาะครับเนาะเสียเอกก็ค่ายากงานนั้นยากนี่ครับลูกหลานก็บ่ได้ทั่วกันครับปู่ว่าคันเอาไปล้างมันออกแล้วซั่นว่าครับก็ถือเป็นจำนวนน้อยครับเพราะว่าก็เอาน้ำไปล้างน้อยๆนึงแอดยิมก็เอาน้ำขวดเดียวไปล้างอยู่ท้ายรถเนาะครับเนาะ ครับ ครับก็มาถึงรอบฮานอยอีกครับ เลาะปูสินะปูก็ได้บอกว่าให้เสียเอกครับเป็นคนเอารถไปซื้อกุ้งครับผมเอารถไปซื้อกุ้งเนาะครับเนาะไปซื้อกุ้งกับนางเขียวเสียเอกได้ถามว่าเอารถไผ ปูเลยบอกว่าเอารถของแอดยิมเนาะครับเนาะเอารถคันของแอดยิมไปซื้อให้เสียเอก ไปซื้อกุ้งทะเบียนกับ4106แล้วพี่น้องเอาอีกแล้วครับ4106มาอีกแล้วครับกับพิจารณาดีๆครับทุกคำเบาคำจาของปูมีรางวัลก็อย่าลืมครับเมื่อแรงปูบอกให้เสียเอกขี่รถคันของแอดยิมครับไปซื้อกุ้งนะครับเด้อทะเบียนก็4106ครับบ่แน่เด้อาจสิมา3ตัวตรงๆก็ได้ครับของ ประเทศเพื่อนบ้านเมื่อแรง
ค่ะ
หรือว่าของสปป.ลาวนะครับเนาะFC กับพิจารณาดีๆครับรอบ สองทุ่มครึ่ง ครับจัดเลยครับพี่น้องครับเฝ้าหยิบเฝ้าหาไว้ครับ ก็คือว่าล่ะครับปูบอกตัวเลขตัวเดียวกันแต่ว่าจะออกเวลาใดครับก็ให้ FC พิจารณาเอาเด้อครับเด้อครับผม ครับกามีปูครับกาบอกนี่แหละครับทะเบียนรถคันของ แอดยิมเนาะครับเนาะให้เสียเอกครับไปซื้อกุ้งแล้วการาคากุ้งของนางเขียวครับนางเขียวปูโทรหานางเขียวนะครับเนาะปูบอกว่า นางเขียวว่าสิขายกล่องละ90 บาท ครับผม กล่องละ90 บาท แต่ว่าปู่ให้นางเขียวกล่องละ91 บาทพี่น้อง ครับกพิจารณาเบิ่งครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับบ่ว่าทางช่องจะลงคลิปใดครับก็ FC ก็กดติดตามให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมี FC ทุกทุกท่านเนาะครับเนาะที่ได้ร่วมบุญมาทางช่องแอดยิมหรือว่าทุกๆช่องครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม มื้อนี้ที่ FC ส่งปัจจัยมาครับเมื่อวานตอนค่ำๆน้ำแดงเนาะครับเนาะแอดยิมก็ได้นำปัจจัยของ FC ครับถวายปู่ให้แล้วครับเด้อพร้อม พวงมาหลอกพวงมาลัยครับที่ฝากมาทางช่องแอดยิมแอดยิมก็ถวายปู่ให้แล้วกับไปปัจจัยที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะครับเนาะครับก็ขอให้บุญกุศลที่ FC ร่วมกับแม่ครูหอมหวนหรือว่ากับทั้ง ผ่านมาทางช่องครับก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ครับก็ขอให้ขึ้นไปสู่ FC เป็นล้านเท่าพันเท่านะครับเด้อครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการบ่ว่าเป็นหน้าที่การงานบ่ว่าเป็นหน้าที่การเงินเนาะครับเนาะเฮ็ดอันใดก็ให้สมหวังครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับ ดลบันดาลให้ FC บ่ว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายครับขายสิ่งขายของก็ให้ขายสิ่งขายของก็ให้ขายดับขายดีเด้อครับเด้อครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนก็ลำบากจักหน่อยเนาะครับเนาะครับก็ท่านด้านแม่ค้าครับก็ลำบากจักหน่อยครับผมก็ ทนเอาครับสู้ไปเรื่อยๆครับก็ ค่อยแต่โชควาสนาปู่ตาเฮาจะแบ่งปันให้เนาะครับเนาะก็ตั้งจิตภาวนาขอโชคขอหมานนำปู่เฮาเด้อครับเด้อครับก่อนเฮาสิขายสิ่งขายของครับเฮาก็ขอให้ปู่เฮาครับซอยแหละครับเฮาก็ขอพึ่งพาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละครับซอยไปนำครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับFC ท่านใดครับคันบ่ เชื่อครับกับผ่านแหละครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมครับก็ขอสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะบ่ว่าอยู่ ครับบ่ว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนาะครับเนาะทำงานอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดครับก็ขอให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาหรือว่าปู่สังกัจจายหรือว่าปู่เวสสุวรรณหรือว่าองค์ปู่พญานาคที่ FC ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างมาครับก็ขอให้บารมีปู่ ดลบันดาลให้ FC ลูกหลานทุกท่านเนาะครับเนาะ1 สิงหา1 กันยายนนี้ก็ขอให้ปังๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับเข้าบนเข้าล่างครับก็อย่าลืมตัวเลขขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่แม่ครูไปจุดธูปเสี่ยงทายอยู่หน้าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับอย่าลืม81เด้อพี่น้องเด้อ81ก็ไปหยิบไปหาไว้ กับตัวเลขที่ปู่บอก6ตัวแหละครับพี่น้องก็ไปหยิบไปหาไว้ลงท้ายด้วย216มันบ่ครับ ครับหรือว่าตัวใดเนาะแอดยิมก็ลืมคือกันเดี๋ยวแอดยิมให้เบิ่งนะครับเด้อกลับไปหาไว้แน่บ่แน่เด้ครับผู้ใดหาได้อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็บ่แน่ครับแอดยิมก็หาอยู่เนาะครับเนาะครับถ้ามันมีครับ ครับผมเพราะว่าบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันครับก็197216นะพี่น้องเนาะ197216แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อครับปู่ก็ให้แต่ว่าวันที่17ครับผม197216ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับกลับไปหาไว้นะครับเด้อถ้าบ่เนี่ยชีวิตคนเฮาครับหานังเทื่อเฮาหาได้เบิดทุกตัวหาเฮาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้ครับผมอันนี้ก็แอดยิมก็เป็นแค่แนวทางครับก็ขอให้ FC ท่านใดได้หาได้ก็ให้ขอโชคมันมาลำๆได้ด้วยนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้การถ่ายทอดสดแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะนอนหลับฝันดีครับก็ขอให้ปู่ตาปู่ชีปะขาวไปเข้าฝันบอกโชคบอกมัน FC ทุกผู้ทุกคนครับขอสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ